สวัสดีครับ อยู่กับพ่อนายนะครับ มาอีกแล้วครับผม พ่อใหญ่แหล่มาอีกแล้ว ปิดร้านรอเลย นี่นะครับ หน้าบ้านของพ่อนายเองนะครับ วันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้ แบบเป็นตาย้านพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้น้องมุกดานอนหลับนะครับผม นี่ละ มืดมาเลยนะครับ ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะครับผม หรือสี่โมงแลงนะครับ โอ้ย ฝนตก ตกแล้วรอบหนึ่ง ช่วงบรรยากาศช่วงนี้เด็กน้อยกำลังเลิกเรียนนะครับผม สี่โมงแลง โอ้ แมว <laughs> พูน มืดคัก <laughs> ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว โอ้ บ่รอดดอกคือ มื้อนี้บ่น่ารอดครับผม เดี๋ยวพ่อนายขออนุญาต ไปเก็บผ้าที่ตากไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวฝนมา โอ้โห ฝนก็ตกลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อื้อหือ เห็นบ่ เอ้า แม่นินมาพอดีครับ แม่นินกับน้องชีวา เลี้ยวรถเข้าบ้านพอดีเลย โอ้ ฝนกำลังมาแห้งเลยนี่ โอ้ เข้าไปเลย เข้าไปเลย เออ เก็บรถเลย โอ้ รถก็แม่นต่ำ <laughs> เกือบติดดิน <laughs> โอ้ย ฝนมา เริ่มลงมา เริ่มแห้งแล้วครับผม พ่อนายว่าแล้วมันสิบ่รอด ผ้าก็บ่ทันแห้ง พ่อนายไปเก็บเมื่อกี้นะครับ เก็บเกือบบ่ทันนะ เอาผ้าห่มมาตาก ผ้าปูที่นอนมาตากใหม่นะครับ มึงนี่เหรอ เอ้ย ไหนล่ะ <laughs> ไปใช่ล่ะ ฝนตก อันนั้นก็จะเป็นบ้านน้องใหม่อีกหลังหนึ่งนะครับผม แต่ก่อนยายเฒ่าแกอยู่เนาะ ก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นครัวแล้วครับผม ว้าว สวัสดีค่ะ ได้อะไรมาคะ โอ้โห ปิ้งไก่เหรอคะ กับข้าวเย็นเหรอคะ โอ้ เอาถอดรองเท้าเลยลูก ถอดรองเท้าเลย เร็ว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 ฝนจะตก เข้าบ้านเร็ว น้องนอนหลับอยู่ลูก หลังจากที่ฝนตกช่วงแลงผ่านไปนะครับ ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับผม หน้าบ้านของพ่อนายเองนะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับผม อันนี้ก็ปั๊มน้ำมันครับผม ใกล้ๆบ้านนะ ไฟส่องสว่างนำทาง ชัดแจ๋ว ฟังผลยังมีฟ้าแลบฟ้าเหลื่อมหน่อยๆนะครับ ฟังทางนั้นนะ โซน เอ่อ แถวนั้นเขาจะเอิ้นบ้านบรรโจดนะครับ บรรสาดโง่นะครับ อำเภอราศีสไลนะครับผม เห็นฟ้าแลบแป๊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 บนะครับ มื้อนี้ร้านตัดผมเฮาก็เปิดที่เก่าเห็นบ่ครับ ฟ้าเหลื่อม ฟ้าแลบแป๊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 บอยู่ โซนนั้นก็น่าจะตกอีก ดีบ่ดีก็อาจจะไหลมาทางบ้านสร้างแป้นนะครับผม หน้าบ้านของพ่อนายเอง ตรงนี้ก็ร้านไส้กรอก ร้านลูกชิ้นนะครับ รถสัญจรไปมาเรื่อยๆครับ นี่ร้านของกินก็มีใกล้ๆบ้านนะครับ สะดวกสบายอยู่ บรรยากาศหน้าบ้านครับผม ผ่านไปผ่านมา สะดวกสบาย โอ้โห ฟ้าฮ้องฟ้าแลบครับผม โอ้ย ดีแล้วครับ วันที่เก้านะครับผม วันที่เก้าเดือนเก้านะ เก้ากันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม บ้านสร้างแป้น อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ โอ้ย ปุด เอ้ย ไปแล้วครับผม ย่านคือกันนะครับ มันฝ่าเหลื่อมแห้งเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ฝนขอฝนตก ตกงามๆ ตกดีๆ บ่อารมณ์เด้อครับ เด้อ ท่านพญาเอ้ย โอ้ย หลอดบ่เนาะ มื้อนี้เนาะ ทางพุ่นจะเป็นป่าเด้อครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเด้อครับ เป็นตาย้านอยู่ โอ้ย มื้อนี้ฟ้าเหลื่อมแห้ง ไปแล้วครับผม โอ้โห โอ้ย ขนาดยืนเบิ่งอยู่ในบ้านนะครับเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อนายแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพ่อนายต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องชีวานำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจะตั้งใจทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดครับ ไปละครับ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ